ปีชงอ่ะพี่ไปทำบุญ แต่ถ้าปีนี้รักคุณ พี่จะทำอย่างไร สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่อง Aik09 อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นพี่ๆท่านะท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe ขอฝากกดด้วยนะครับ คนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ มาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นหนัง AV ออกแนว ถ้าพูดเป็นหนังในสมัยก่อนก็คือ ตบจูบตบจูบนะอะไรพวกนั้นแหละนะครับ ถ้าเป็นหนังสมัยก่อนนะครับ เริ่มเรื่องมาก็นี่เลยนะครับ นางเอกของเราเธอแต่งงานมีสามีแล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็ต่างคนก็ต่างทำงานคนละที่กันนะครับเนาะแล้ววันหนึ่งเช้าขึ้นมานะครับ ก็นั่งทานข้าวกัน นางเอกก็ถามนี่คุณคุณทานข้าวอิ่มแล้วเหรอไอ้นี่ก็บอกอิ่มแล้วแหละนะกับข้าวไม่สุนัขไม่รับประทานเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะกูเติมเองนะครับ แล้วก็คู่ก็เปิดทีวีดูเว้ยก็มีข่าวน่าตกใจบอกว่าเฮ้ย ใกล้ๆบ้านของเราเนี่ยต้องระวังไว้แล้วนะ เพราะมีนักโทษมันแหกคุกออกมาเมื่อคืนนี้เว้ยเท่านั้นแหละทั้งคู่ก็ตกใจแล้วก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไง จากนั้นนางเอกของเรากับสามีของเธอเนี่ยก็ได้แยกย้ายไปทำงานตามหน้าที่บทบาทของตัวเองไป ก็ตัดภาพมาถึงตอนเย็นเลยแล้วกันนะครับ นางเอกของเราเนี่ยนะเธอก็ได้เดินกลับบ้านเป็นปกติ แต่ว่าในระหว่างนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ สามีของเธอโทรมาบอกว่าโอ้ วันเนี้ย ที่ทำงานของฉันเนี่ยงานเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นบัญชีเรื่องเรือดำน้ำ แล้วก็วัคซีนหายค่าเงินทอนวัด โอ้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูซวยนะครับ แล้วก็วางสายกันไป พอนางเอกเข้ามาในบ้านเว้ย เธอเปิดไฟก็ตกใจสิครับ มีผู้ชายแปลกหน้ามานั่งรื้อตู้เย็นเปิดของในตู้เย็นกินเหมือนบ้านตัวเองเลย เท่านั้นแหละนะครับ ไอ้คนเนี้ยมันก็คือไอ้นักโทษที่มันแหกคุกมาเมื่อคืนนี้เอง เมื่อมันเห็นนางเอกมาคนเดียวก็ชักมีดออกมา มีดจริงๆนะครับ จี้นางเอกบอกว่าถ้าเธอนะไม่อยากตาย ไม่อยากมีรอยแผลเธอก็ อืม นั่นแหละครับไอ้นี่ก็จัดนางเอกแบบยาวเลย นางเอกก็วิ่งหนีแบบสุดชีวิตแต่ก็ไม่รอด ใครชอบฉากแบบตบจูบตบจูบตรงฉากนี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็ขู่นางเอกว่าถ้าเธอรักสามีเธอ เธออย่าบอกสามีเธอเด็ดขาด และทำตัวให้เป็นปกติ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าไอ้โจรคนเนี้ย แม่งอยู่ที่บ้านนี้ด้วยเว้ย เพราะว่าสามีมันกลับมาแล้ว มันก็ไปแอบอยู่ในตู้ ไอ้โจรคนนี้นะไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า เออ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็หลับกันไปยาวไปหนึ่งเช้าเลย พอรุ่งเช้าอีกวันเว้ยนางเอกของเราก็ทำตัวเป็นปกตินะเพราะว่าโจรมันได้ขู่ไว้ว่าเออเนี่ยถ้าเธอแพร่งพรายไปนะฉันจะฆ่าสามีเธออืมนางเอกก็ทำตัวมันปกติตื่นมาอาบน้ำทานข้าวแต่งตัวและเหมือนเดินไปทำงานกับสามีพอสามีเดินไปแทนที่เนี่ยนางเอกแม่งจะไปทำงานไม่เว้ยแม่งกลับมาที่บ้านเพราะไอ้โจรมันอยู่โจรมันขู่ไว้ถ้าเธอไม่มาระวังสามีเธอนะ ซึ่งนางเอกของเรานะครับก็ต้องยอมจำใจทำตามเธอปฏิเสธไม่ได้เว้ยเพราะว่าไอ้โจรคนเนี้ยมันบอกว่ามันจะฆ่าสามีเธอถ้าเธอแพร่งพรายหรือไม่ทำตามมัน ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปยาวไปจนจบเรื่องเลยนะครับไอ้โจรห้าร้อยคนเนี้ยนะมันก็ได้เปิดศึกสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงกับนางเอกของเราแบบถึงพริกถึงขิงเหลือเกินต้องไปหาดูนะครับแล้วตอนเนี้ยนางเอกของเรามีท่าทีเปลี่ยนไปเพราะติดใจ ติดใจแล้วสินะครับมันถึงขนาดที่ว่ามาเดินมาขออ้อนวอนให้โจรคนนี้ทำกับมันนะครับยังไงก็ไปหาดูตามวาร์ปนี่เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับหนึ่ง subscribe ของท่านคือกำลังใจที่ดีของเรานะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ